สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมช่างกุ๊กนะครับจากเพจ Handkook นิ่งถนัดตัดสบายนะฮะ วันนี้นะผมจะมาอธิบาย ในเรื่องราวของชิ้นส่วนที่ไม่สามารถควบคุมให้มันอยู่ในแนวตั้งได้นะครับ ชิ้นส่วนแรกนั่นก็คือหนึ่งใบบางหญ้านะครับ นะครับ ใบบางหญ้าเนี่ยนะมันจะมีการนะครับ เปิดมุมด้านนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อ ใช้ในการ เข้าตัดนะครับ ของชุดใบตัดของเรานะฮะ ในการเอียงนะครับ เอียงมาแบบนี้นะฮะนี่ องศาตรงนี้นะครับมันจะถูก กดลงมานะประมาณสิบห้าองศานะครับเพื่อช่วยในการตัดหญ้าให้ เรียบเนียนและเกลี้ยงเกลานะครับผมโอเคนะฮะชิ้นส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือ ตัว ประกับแฮนด์นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นสเต็มนะครับยกขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบมิลนะฮะยกขึ้นมาการที่มันต้องเอียงไปแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะสอดรับกับระยะที่ ใบบางหญ้ามัน ถูกเอียงมา ก็คือตัวแฮนด์นะครับตัว ตัวแฮนด์นะฮะ ชุดประกับแฮนด์นะครับหรือสเต็มนะฮะมันจะต้องอวางในตำแหน่งเดียวกันกับตัวใบบางหญ้านะครับ นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะตั้งประกับแฮนด์ให้มันตรงมานะครับ เราอาจจะเข้าใจว่าประกับแฮนด์มันต้องตั้งตรงนะมันถึงจะดูเหมาะสมหรือสวยงามจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับนั่นก็คือเป็นความสวยงามนะครับแต่การใช้งานจะต้องเอียงครับเอียงนะฮะในการเอียงนะครับเราจะได้ระยะของข้างซ้ายนี่นะครับ เพิ่มขึ้นมานะฮะความสูงก็เพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะระยะมันจะเท่ากับใบบางหญ้าของเราเลยนะครับ เมื่อใบบางหญ้าของเรานะครับ สังเกตดูนะฮะด้านหน้านะครับใบบางหญ้า นี่ตรงนะฮะ นี่นี่อันนี้ตรงนะฮะ ส่วนโค้งมาสัมผัสที่พื้นนี่ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ แต่การใช้งานจริงเอียงไปแบบนี้ นี่นะครับการใช้งานจริงประกับ ก็ต้องเอียงตามมา ชุดนี้ข้างซ้ายมันก็ต้องกระดกขึ้นมานะครับ สอดรับกันนะฮะสองอันนี้ก็คือไปตามกันนะครับ ตัวต่อมานะฮะ หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เนี่ย มันจะต้องตั้งตรงของมันแบบนี้อยู่แล้วนะครับสังเกตดูนะฮะหัวเกียร์เนี่ย มันจะวิ่งลงมานะครับวิ่งลงมา มันจะได้ ฉาก กับหัวเครื่องแล้วก็ชุดกกหางนะครับ หัวเกียร์ต้องเท่ากันนะครับ แต่เวลาใช้งานหัวเกียร์มันจะเอียงไป บางหญ้าก็ถูกหลบไปแล้วโอเคนะฮะนี่คือ นี่คือการเคลื่อนที่นะครับ ในการใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่นะครับเอียงแบบนี้เวลาตัดนะครับ นี่นะฮะแฮนด์มันก็จะถูกเอียงลงมานะฮะข้างซ้าย นะครับยิ่งถ้าเราไปไป ทำให้ประกับแฮนด์มันตรงหรือ stem มันตรงเนี่ย ข้างซ้ายมันก็จะหลุดไปเลยนะฮะหลุดมือเราไปเลยนะครับเวลาเราใช้งานนะ เพราะว่าเราจะต้องเอียงไปครับเอียงไปหา เอียงไปหาแนวตัดนะครับ ใบบางหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นของ จี สี่ ห้า แอล หรือเป็นงานที่เน้นงานตัดเขาจะต้องหลบนะฮะหลบชายนี้ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเว้าหลบไปให้นั่นก็คือ ในการเข้าตัดนะครับพื้นที่หน้างาน โอเคนะครับ เนี่ยดูประกับแฮนด์ผมเอียง stem ผมเอียงไปนะฮะการเอียงแบบนี้มันมีข้อดีนะครับ ในเรื่องของการเกี่ยวสายสะพายก็ง่ายขึ้นนะฮะ ระดับแฮนด์ข้างซ้ายก็จะสูงขึ้นมานะครับสอดรับกับการ ตีวงนะครับตีวงของ นี่ระยะ เอียงของใบบางหญ้า พอดีเลยครับพอดีกับการใช้งานนะครับ ข้างขวาก็ไม่มีอะไรนะฮะ นะครับ center นะครับ การทิ้งตัวการทิ้งฉากมันจะไปโดน ระดับเดียวกันกับ หัวเครื่องนะครับนี่หัวเกียร์กับหัวเครื่องเท่ากัน นะครับผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับหัวเกียร์กับหัวเครื่องนะครับมีแนวฉาก และมุมองศาที่เท่ากัน ส่วนใบบางหญ้า กับประกับแฮนด์นะครับ มันก็จะมีการ ตาม องศาการใช้งานที่เท่ากันเช่นกันนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ใบบางหญ้านะครับ ประมาณสิบห้าองศานะครับ ส่วนสเต็มนะหรือประกับแฮนด์นะครับ ก็จะ เป็นสิบห้าองศาเช่นกันนะครับนี่ นะครับ ลองนำหลักการนี้ไปใช้นะครับ โอเคนะครับผมผมลาไปเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ